ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 3-8 ได้มีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate 8ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ กิจกรรมปีใหม่มาแล้ว ร้านอาเรียช็อปมีกิจกรรมแจกโยรุ3เล่มรายละเอียดดูในแฟนเพจได้เลย และมีบริการรับกด game pass และผล map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้มีบริการรับกดเพชร All Star กดตัวละคร map Bed Wars rate 9ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงตัวน่าใช้ใน patch ที่ 17 กันนะครับเป็น patch ที่ตัวรับ shiny ตัว Divine Shiny หรือว่าตัว shiny ในระดับต่างๆเนี่ยหาง่ายแล้วนะครับ ก็คือเราก็แค่เสี่ยงดวงกับมันว่าจะได้หรือไม่ได้กับการที่ใช้แค่เป็น fruit หรือว่าผลไม้พวกนี้แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะมาพูดถึง ตัวที่ติด meta แล้วกันนะครับ patch นี้นะครับ patch นี้เป็น patch ที่พลิกเลยนะครับ ว่าตัวไหนที่น่าใช้ไม่น่าใช้นะครับแบบห่างกันจาก patch ที่แล้วเยอะเลยนะครับ จากที่พี่เคยให้ดูอะไรเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวรับ shiny เนี่ยหาง่ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวรับ shiny โลกหลังๆเนี่ยก็ จะโดนตก meta ไปเยอะนะครับ แต่วันนี้พี่จะมาพูดถึงคนที่ไม่สุ่มแล้วกันอ่ะยังพูดถึง patch เดิม อยากจะพูดถึงเหตุผลว่าทำไมถึง patch นี้ถึงไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับตัวที่พี่พูดถึงเท่านั้นนะครับโอเค มาเริ่มต้นกันที่ตัว craft เลยนะครับ ตัว craft ใน patch นี้นะครับ ถ้าเป็น mythic เนี่ยหาไม่ยากแล้วนะครับ ที่เป็น craft shiny อ่ะพูดผิดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ตัว craft ที่พี่แนะนำไม่ใช้เนี่ย เฉพาะร่าง shiny นะครับ ก็นำให้เป็นละเจ้าเซเบอร์ขึ้นมานะครับ หรือนอกจาก เจ้าเมริออดัสเนี่ย เมริออดัส shiny ร่าง craft นะครับ จะมี buff ที่เป็นแบบพวกยักษ์ขึ้นมานะครับ รถถังก็โอเคนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วพี่มองว่าใช้เซเบอร์ดีกว่าคุ้มกว่านะครับ ถึงถามว่าดัชใช้ได้ไหมยังใช้ได้อยู่นะครับ มันยังเก่งอยู่เนื่องจากว่ามันตี4ที skill แล้วก็ base 320 นะครับ แต่ทำไมพี่ไม่ค่อยแนะนำไม่ใช้นะครับ เพราะว่าตัวรับในโลกล่าสุดเนี่ยมี base damage ที่แบบ โอเคแล้วนะครับอ่ะอันนี้บัญชีลุงนะครับ ก็เลยยังไม่มีให้ดู ตัวรับในโลกล่าสุดเนี่ย base ประมาณ290 นะครับ ถ้าพี่จะไม่ผิดในร่างธรรมดา เพราะฉะนั้นไอตัวที่มี base ที่ไม่ถึงแบบ300กว่าเนี่ยก็ตกเป็นได้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นเจ้าไอแบดฮีโร่นะครับ หรือว่าเจ้าไซ shiny นะครับ ในทีมหลัก บัญชีหลักพี่เนี่ยยังมีอยู่ เนื่องจากว่า บันตัน 210 แล้วก็เป็น buff ที่พอใช้ได้นะครับ เป็น buff Giant นะ ก็จะเก่งเท่าจูเลียส210 แบบ buff แบบไม่มี buff หรือมี buff strong 1เท่านั้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ มากันต่อที่ตัว craft ธรรมดาอ่ะพี่พูดถึง craft shiny ไปแล้ว ก็คือโลกตั้งแต่แบบอย่างน้อยเนี่ยเป็น7บาปนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็คือ7บาปก็ต้องมี passive ดีนะครับ แต่พี่มองว่าเซเบอร์ก็ไม่น่าทำเท่าเจ้าแอสตานะครับ เพราะ base ห่างกัน 20 เห็นไหม ถึงเวลหลังไม่รู้ว่าห่างกันเยอะหรือเปล่านะครับดูกันที่200แล้วกันนะครับจึ๊บอ่ะ ถึงจะห่างกัน100 B เนี่ยแต่ base ต้นห่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลแรกๆก็จะห่างกันเยอะอยู่ในจำนวนหนึ่งนะครับเวลหลังเห็นไหม ห่างกัน200 B เลยนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วตัวที่พอใช้ได้เนี่ยจะเป็นเจ้าแอสตาไม่ใช่แอสตาเจ้า <laughs> มิลดัส shiny นะครับ ตัวที่พอใช้ได้จริงๆก็คือเป็น เซเบอร์นะครับแต่ว่าตัวที่แนะนำเลยนะ recommend เลยก็คือเจ้า แอสตานะครับแอสตาในโลก Lucky Kingdom นะครับยังชนะใช้เหมือนเดิมนะครับส่วนป้าป่าเนี่ยพี่มองว่าถ้าพี่เลือกทำจริงๆนะครับปั้นสุดถ้าไอ้ป้าป่าเนี่ยไม่ใช่พวก buff Giant ขึ้นมาไม่ใช่ Tiny แล้วก็ไม่ใช่พวก buff ลุงเนี่ยพี่คงไม่ได้เอามาใช้นะครับแต่ว่า รู้สึกว่าทีมหลักพี่เนี่ยจะมี buff รถถังนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ในตู้ไม่รู้ว่า buff อะไรจำไม่ได้นะครับน่าจะเป็น strong หนึ่ง พี่ก็เลือกที่จะอาจจะไม่ใช้นะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากได้ตัวติด meta จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้ ทำตามได้เลยนะครับอยาก DPC พุ่งพรวดนะครับอะไรอย่างนี้นะ มาต่อที่ตัว craft ธรรมดานะครับตัว craft ธรรมดาพี่ข้ามเส้นตรงตัว craft ชนิดไปตัว craft ธรรมดาเนี่ยแนะนำนะครับปะป่าขึ้นมาอ่ะ ปะป่าขึ้นมาเลยนะครับถ้าเป็นตัว craft ธรรมดาถ้าเราพอหาได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีตัวเล่นจริงเนี่ย mythic shiny ก็ไม่แย่นะครับแล้วก็ปะป่าตัว craft ธรรมดาก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าให้เลือกระหว่าง mythic shiny กับตัว craft เนี่ยที่ทำให้ทำตัว craft มากกว่านะครับในร่างธรรมดาเสร็จแล้วก็สะสมเจ้า mythic แพทเราก็ไปทำเป็น shiny นะครับให้ครบ5ตัวนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องติด buff นะครับแค่ เก็บหินเยอะๆนะครับฟาร์มบอสอะไรอย่างนี้นะครับโอเค นี่นะครับประมาณนี้แล้วก็ พูดถึงตัวรับนะครับอ่ะ ตัวรับและพี่ข้ามมาตัวรับเลยเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีสอนเรื่องสลับ buff ไม่ก็อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแต่พี่ผัดมาเยอะแล้วก็น่าจะเป็นคลิปนี้นะครับ อ่ะมาต่อกันที่ตัวรับนะครับตัวรับที่แนะนำอย่างที่พี่เคยพูดไปเลยนะครับทุก patch ทุก patch ทุก patch คืออะไรทุก patch นะครับว่าแนะนำให้ดู3โลกท้ายนะครับถ้าเราอยากเล่นตาม meta จริงๆนะครับอ่ะ3โลกท้ายมีตัวอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นเจ้า ไอ The Answer นี่นะครับแล้วก็เป็นมิลิมแล้วก็เป็นเจ้า น้องชายของเจ้าชิระนะครับในเรื่อง Fire Force นะครับอ่ะแล้วก็ไอจูเลียสก็ยังใช้ได้อยู่พี่มองว่ายังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกันจริงแล้วก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ base จูเลียสเนี่ยเท่ากับตอนนี้ base จูเลียสนะครับจะเท่ากับ base จูเลียส shiny จะเท่ากับตัว DY นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึง DY นะครับตอนนี้ตัว DY เนี่ยกลับเข้า meta เยอะมากนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ กลับเข้าตัวน่าใช้แล้วกันไม่ใช่ไม่เรียก meta แล้วกันอ่ะพี่จะขอตัวน่าใช้แล้วกันนะครับอ่ะ นี่นะครับมาต่อกันที่รับ shiny นะครับรับ shiny ที่พี่แนะนำไม่ใช้ใน patch นี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า ขั้นต่ำเลยนะครับ จะเป็นด่านของ Destiny Island นะครับอ่ะแต่ว่าพวกมาเอลโวลอสเนี่ยตก meta เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ buff Solid Gold buff ลุงหรือว่า buff โกดนะครับโอเคหรือว่าบินบีซิ่งนะครับพี่มองว่าตก meta แล้วนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นต่ำน่าจะเป็นแนะนำเป็นโจรนะครับหรือว่าเป็นเจ้าด่านเฟสนะครับ แต่ที่แนะนำเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นด่านของ Land of Alchemy นะครับ เพราะว่า base damage เนี่ยนำตัวเจ้า DY ไปแล้วนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่ตัว DY เลยนะครับ ตัว DY นะครับถามว่าทำไมถึงกลับ meta นะครับเขาได้ปรับไม่ใช่ passive base damage นะครับที่เวล1เนี่ยให้มากกว่าเดิมแล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ถ้าใน patch ที่แล้วเนี่ย เจ้าเอเลียนเนี่ยจะมี base อยู่ที่ 400 นะครับตอนเลเวล1นะครับ แต่ตอนเนี้ยมันเปลี่ยนมา 440 แล้วนะครับเจ้าเป็นพอเป็น shiny เนี่ย770นะครับ ก็เหมือนแทบจะ 2 ตัวเลยนะครับอ่ะตรงนี้ ส่วนตัวใหม่นะครับสำหรับ DY ตัวใหม่เนี่ย ก็ติด meta ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทั้งธรรมดาทั้ง shiny เลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่น่าใช้ใน patch นี้เนี่ย DY ตั้งแต่เจ้าเอเลียนมาเนี่ย น่าใช้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เจ้าไอเกตนินจานะครับเกตนินจาที่ patch ก่อนนั้นเนี้ย base damage เหลือ 240 เนี่ยก็ยังพอใช้ได้นะครับอ่ะถ้าได้ยินเสียงถุงก๊อบแก๊บอะไรก็พี่เปิดของอยู่นะครับโทษทีด้วยนะครับตรงนี้ อ่ะนี่นะครับ พี่มองว่าตัวมันน่าใช้อยู่นะครับ แล้วก็ไอบาทหลวงเนี่ยถึงจะเป็นร่างธรรมดาก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเกตนินจาแนะนำให้เป็น shiny ถึงค่อยมาใช้นะครับอ่ะ ส่วนร่างธรรมดาก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเรามี base damage ที่โอเคอยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับส่วนบาทหลวงพุชซี่เนี่ยพุชชี่อ่ะพุชชี่ไม่ใช่พุชซี่ไม่ใช่ลูกแมวนะครับโทษที เจ้าบาทหลวงพุชชี่เนี่ยก็ถ้าเป็นร่างธรรมดาพอเล่นได้นะครับ พอใช้ได้นะครับ จะเหมือนตัว craft shiny บางโลกนะครับ ก็ รู้สึก base จะอยู่ที่ 360 นะครับ โอเค นี่นะครับนี่ base จะอยู่ประมาณแอนต้าแต่ก็ โดยรวมแล้วพี่มองว่าถ้าจะทำเนี่ยทำเป็นร่าง craft shiny เป็นตัว craft shiny น่าจะดีกว่านะครับอ่ะตัวมันถึงจะน่าใช้มากกว่านะครับ ส่วนเพราะว่าระดับ DY เนี่ยอัพเวลยากมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าตัวที่มาใหม่เนี่ยด่าน Berserk นะครับ จะเป็นเจ้าเซนต้าธรรมดาไอ้ร่างเป็นเซนต้าพาโดรุนะครับ base อยู่ที่ ประมาณน่าจะ 560 หรือ 530 เนี่ยนะครับ ส่วนเจ้าตัวที่มันมาที่พี่เรียกแบทแมนนะแต่ไม่ใช่แบทแมนนะครับ มันมาจากเรื่อง Berserk นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แบทแมนนะครับอ่ะ ในร่างธรรมดาก็ base ก็ 520 น่าจะน้อยกว่าเจ้าพาดูรุแค่ 10 นะครับอ่ะแล้วก็ส่วนร่าง shiny เนี่ยพาดูรุอยู่ที่ 930 นะครับ ส่วนในแบทแมนเนี่ยพี่ไม่ชัวร์นะครับเพราะพี่ยังไม่เคยได้ เพราะว่า พี่เกลือนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับโอเคโดยรวมสรุปแล้วนะครับ ตัวละครที่น่าใช้นะครับ ถ้าใครไม่มีตัวใช้หรือว่าไม่มีตัวแทนจริงเนี่ยก็ยังไม่ต้องไปหาตัวที่แบบทำยากนะครับ อย่างพวก mythic shiny อะไรอย่างนี้นะครับเผื่อใครที่แบบโอ้พี่มันก็ใช้ได้ทุกตัวแหละเพราะผมไม่ได้เติม game pass หรือว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ พี่ก็มองว่าใช้ได้ทุกตัวนะครับโดยที่แบบถ้าเราไม่มีตัวแทนที่มันดีกว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องปั้นทีมตาม meta นะครับเราเล่นตามที่เราสนุกก็พอนะครับแค่นั้นเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเหมือนตามคนอื่นตาม meta คนอื่นนะครับก็ตามที่เราทำได้ก็พอนะครับ อย่างใครที่แบบยังไม่เคยมี craft shiny ในทีมก็ไป craft ด่านอิจิโกะก็ไม่แย่นะครับ เก็บกระตุกตัวทีนะครับเนี่ยด่านอิจิโกะก็ยังใช้ได้นะครับ craft shiny ก็ไม่ต้องไปมอง base damage เท่าไหร่นะครับถ้าอยากไม่อยากตาม meta นะครับพี่เห็นหลายคนคอมเมนต์มาก็ตัวฟรีใช้ได้หมดก็ใช้ได้จริงๆนะครับพี่ก็ไม่ได้บอกว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ถ้ามันยังใส่ในทีมได้อยู่เนี่ยแล้วก็ตีมอนได้ปกติก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคอาจจะกวนๆไปหน่อยแต่ก็เรื่องจริงนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใน patch ที่7ตัวน่าใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้ายังไงไอ้เรื่องสลับ buff พี่จะทำเป็นคลิปสั้นให้ละกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่มา สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ